ไป จะออกไปตอน
ถามมัน
นั่น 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 ไปเจ้านั่น นั่น เจ็บแล้ว คอสิหัก
ก็ยายหั่นล่ะ เอามือมาบังไว้ มันบ่ได้ตุ่มลง
เซาเฮ็ดเจ้านั่น
มีแต่ข่อย มีแต่ข่อย
เฮ็ดมา มันสิเป็นแนวอื่น เซานั่น มันให้เฮ็ดเอา เออ ตีเลย ตีแฟดเลย
ยิ้มใส่บักหมา ดีดเอา
แฟด แฟด คอสิหัก ไป
ดีดเอา
เอานมมา เอานมมาให้พีเตอร์กินหน่อย จะปิดไฟให้แม่นะ
เอา
นั่น เจ้านี่ ตายมื้อนี้มึงนี่ ไม่
ก็ยังว่ามันเฮ็ดเอา
เฮ็ดเอาแล้วมันสิตายย้อน ยังว่ามันดื้อนี่นะ มันสิตายเล็กน้อยนั่น
เซาเฮ็ด ข่อยบ่เฮ็ดแหละ
เซาเฮ็ด
มีการน้อยกว่าข่อยอีกเด้ เฮ็ดข่อยซะ เฮ็ดข่อยซะ
ดื้อแบบมันสิตายหลายคนแล้ว เข้าใจบ่ มันสิเป็นผู้ถัดไปนี่ มันดื้อหลาย นั่น นั่น หัวสิฟาดฝานี่ ไปลูกคืนเจ้าน่ะออกไป
กอดมันไว้
เออ ออกก่อนไว้แล้ว
ยังไม่หาย
มันแต่มันอยู่ตรงข่อยแล้วมันปลอดภัย ปิดไฟข่อยนำ นอน นอน อุ้ย อุ้ย ดู ดู ดูหนัง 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 แต่มันต้องเฮ็ดแบบนี้ทุกมื้อ เฮ็ดแบบนี้ยันปั๊บจับ แม่ต้องลุกหนีบางเทื่อนะ
ฟิว เอา จัดการมันยาย จัดการมัน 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 จัดการมันฮะ ขี้ดัง ขี้ดัง
โอ้ย
โอ้
หัวสิถึงเศร้า
หน้าผากถืกไปละรอบหนึ่ง แต่เศร้าแดงแล้วมันหัวมันบ่แตก
เศร้า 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 แม่ว่าเศร้าวะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
เขาบ่ได้ซื้อนม